พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี 2554 ครับ ไปดูพลังพลชูวัฒนะมุมแดงครับเจอกับพันคมเล็กสิทธินิวัฒน์มุมน้ำเงิน คู่นี้ทางด้านพลังพลต่อน้ำหนักให้พันคมเล็ก2ปอนด์นะครับ107ต่อ109ชกกันเป็นคู่เอกศึกจารุเมืองวันที่ 19 มกราคมปี 54 นะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนิน นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับสุดยอดคู่มวยรุ่นเล็กนะครับสำหรับคู่นี้ ยอดฝีมือทั้งคู่ครับโดยเฉพาะพลังพลนี่โอ้โหดาวค้างฟ้าแล้วครับต่อยมานานครับ ระดับอาจารย์มวยครับเชิงชก IQ สมองมวย จัดจ้านเหลือเกินครับส่วนพันคมเล็กมุมน้ำเงินนี่รุ่นน้องครับกำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับ ไฟนี้ก็ได้โอกาสขึ้นวัดชั้นรุ่นพี่อย่างพลังพลแล้วฮะ ยกนี้ยกที่2นะครับ พลังพลจอมฝีมือจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนพันคมเล็ก ดาวโลดฟอร์มสดจากกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ ยกนี้ยกที่2ก็โอ้โหดูครับพยายามจะ ต่อยหมัดครับพันคมเล็กแม่ไม่ได้มีอาการเกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่แม้แต่น้อยครับ ถึงแม้ว่าจะเจอกับพลังพลที่โอ้โห ดังมาก่อนเก่งมาก่อนครับ
พลังพลนี่ไม่ธรรมดาครับหลวม
พลังพลคนนี้นี่ดีกรี เข็มขัดมากมายหลายเส้นครับ
ก้านคอ
ทั้งแชมป์ลุมพินีแชมป์ราชดำเนินนี่เป็นมาหมดแล้วครับ ยกที่2ก็ยังเป็นเกมที่ชิงจังหวะกันอยู่ พันคมเล็กช่วงนั้นนี่ ร้อนแรงเหลือเกินแล้วครับ ในสายศึกดาวรุ่งชูเจริญของเฮียมอครับ ชูเจริญและวีลำวง ส่วนพลังพลนี่ ย้ายมาใช้สีเสื้อชูวัฒนะนะครับของเฮียมอ
ยกครับ
ก่อนหน้านั้นนี่ใช้ ค่ายมวยพิริยะนพชัยครับแล้วก็มาเป็นชูวัฒนะ ปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้โอ้เปลี่ยนมาหลายสีเสื้อครับก่อนที่จะมาปิดท้ายด้วยเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ หมด2ยกพลังพลต่อถึง 7-4 เลยนะครับ แฟนมวยเชื่อในกระดูกการผ่านมวยครับแล้วก็แม่ยิ่งมา แลกแข่งกันแบบนี้นี่ของชอบของพลังพลเลยแหละครับ
เหลี่ยมมวยนี่
พยายามต่อยหมัดฟันศอกครับพันคมเล็กอาวุธหนักแรงครับ แต่ว่าพลังแข้งของพลังพลนี้ก็ไม่เป็นรองเหมือนกันฮะ โอ้ยก3นี่ใส่กันเจ็บๆแล้วครับ ต่อยหมัดครับพลังพล หวดแข้งขวาครับติดบัง ขวาคืนครับพันคมเล็กไม่ได้กลัวแล้วครับไม่กลัวอยู่แล้วครับถึงตอนนี้นี่แหมไม่มีพี่ไม่มีน้องครับ ใส่กันเต็มที่ครับบนเวทีแข้งขวาของพันคมเล็ก ดูครับแข้งต่อแข้งดอกต่อดอกครับหมัดของพันคมเล็กซ้ายอีกแข้งหนึ่งครับ ยกนี้นี่ พันคมเล็กทำได้ดีขึ้นมาครับดูครับจังหวะวางแข้งต่อยหมัด หวดเน้นๆครับเบิ้ลไป2ครับเอาละครับพลังพลโต้มา1ขวาคืนครับ ดูฮะสงครามแข้งอย่างแท้จริงครับ เป็นมวยที่เตะหนักเตะแรงทั้งคู่แหละครับ ดูครับยก3นี่ถึงตอนนี้นี่สถานการณ์เริ่มจะปั่นป่วนแล้วครับ2ยกพลังพลต่อถึง 7-4 นะฮะ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้นี่ชักไม่แน่ซะแล้วครับ ดูครับ พันคมนี่มานิ่งเหลือเกินครับยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ ต่อยหมัดครับ ดูจังหวะนี้เสียบเข่าครับพันคมเล็ก แข้งขวาของพลังพลโดนปัดล้มลงไปครับ เอาละครับ ได้ดอกนี้นี่สถานการณ์พลิกกลับแล้วครับ ตอนนี้นี่ข้ามมาอยู่พันคมเล็กแล้วนะครับช่วงปลายยกที่3จะเข้าไปเตะครับยังไม่ได้จังหวะครับพลังพลแข้งขวาครับขวาคืนครับ แข้งต่อแข้งดอกต่อดอกครับ โอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายพลังพลโดนปัดล้มลงไปครับ ยกนี้นี่ล้มไปหลายครั้งแล้วฮะ
วนโดนเข้าไปสอง
เป็นเกมของ ทางด้านพันคมเล็กที่ทำได้ดีเหลือเกินครับจังหวะนี้
ทำได้ดีครับพันคมเล็ก
พลังพลแม่ชักจะคิดหนักแล้วครับ ยกนี้เสียเปรียบชัดเจนครับเห็นชัดเลยครับว่าเดินเข้าไป ทำอะไรพันคมเล็กไม่ได้ครับ หมด3ยกครับ พันคมเล็กพลิกกลับมาเป็นต่อ 5-4 ติดตามยกนี้ครับยกที่
ดีครับว่าอะไรจะเกิด
4ไม่รอช้าแล้วครับทางด้านพลังพล เพราะว่าสถานการณ์ตกเป็นรองแล้วครับ โยกเข้าไปแข้งซ้ายครับติดบัง
คมเล็กยังเฉยๆครับ
ดูพันคมเล็กยิ่งชกยิ่งนิ่งครับแข้งขวาครับเตะขวาต่อยขวา
ไม่อาทรร้อนใจครับ
พลังพลโยกเข้าไป โยกเข้าไปครับ หาจังหวะเตะแล้วครับ เสียบเข่าฮะ
จะวางขวาแล้วจิ้มด้วยเข่าซ้าย
ดูครับจังหวะนี้ใครตีใครไล่แขนและเสียบเข่าครับพลังพล
เป็นอัจฉริยะ
แม่ไม่ใช่เข่าอาชีพทั้งคู่ครับหาจังหวะฟันศอกครับพลังพลแต่ว่า พันคมเล็กมีศอกโต้แล้วก็หวดแข้งขวาครับ
โต้ด้วยขวา แล้ววางแข้ง
พลังพลเบิ้ลแข้งขวาไป2แข้ง ก็ยังติดบังอยู่ฮะ ยังไม่ประติดประต่อครับอาวุธของพลังพลยกนี้แต่ว่าไม่ท้อครับ เดินหวดแข้งขวาไปเรื่อยครับบดไปเรื่อย
ส่งเสียงนะครับอย่างนี้
จังหวะนี้ใครตีใครครับ
เบียดเข้าไป
กดลงมาเด้ง
ล็อกใน
เข่าครับ พันคมเล็กพยายามไล่แขนโดนเข่าของพลังพล ต่างฝ่ายต่างเสียบครับดูฮะมีศอกครับพลังพล
โต้แรง
แข้งซ้ายมาซ้ายคืนครับ โอ้โหดูฮะ เอาละครับชุดนี้พลังพลทำได้ดีครับ
วงนอก
กองเชียร์เฮกันดังลั่นแหละครับโอ้โหกระชากมา ไปติด
ดูครับ
บริเวณมุมขาวครับ
รองเริ่มส่งเสียง
ช่วงปลายยกที่4พลังพลเดินต่อ
เหลือเกินครับ
โยกเข้าไปครับเบียดเข้าไป ดักแทงซ้ายครับโอ้โหนี่ครับ
ตัดล่าง
โดนปัดล้มลงไป
แต่หลักเสรี
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหพลิกไปพลิกมาครับคู่นี้
ดูครับ
เสียบเข่าครับพันคนเล็ก
ขยับ
พลังพลโยกเข้าไป
เข้าหา
โยกเข้าไปครับหาจังหวะครับ
อย่าออกการอ่อน
แข้งขวาติดบัง มาถึงตอนนี้ราคา ข้ามมาพลังพลอีกแล้วนะครับพลิกไปพลิกมาครับแข้งขวาครับ
ซ้าย
โอ้ไม่ได้ครับโอ้โหออกลูกมั่วแล้วครับทางด้านพันคมเล็ก
บล็อกแล้วแทง
ยกนี้นี่พลังพลเดินแล้วทำได้นะครับ ขวางหน้าครับ ขวางหน้าแล้วทำไงครับแข้งขวาโอ้โห
พลังพลเข้าไป
เต็มเต็มครับ
คมเล็ก ขยับ
พันคมเล็กทำท่า
แค่ลีลาอย่างเดียว
ออกมาเดินแล้วนี่ออกลูกมั่วเลยนะครับดูครับ
รู้สึกว่า
โอ้รับอาวุธเยอะ
ไปนะครับ
จนทำท่าแผ่วลงไปครับ นี่ครับดันดันแล้ว หวดแข้งขวาเบิ้ลไป2เลยครับโอ้โหเต็มเต็มครับ
ราคา
โอ้โหตอนนี้สถานการณ์ไปไกลแล้วครับ แฟนมวยมองแล้วครับโอ้โหไปกันใหญ่ครับโดนปัดล้มไปอีก นี่แหละครับลุกช้าอีกต่างหากครับไปเลยครับลิเกเลอร์ครับ ยก4ปิดกล่องครับแฟนมวย
เบียด
ทำท่า
เด้งด้วยเข่า
โหยเลยครับ
โอ้โหครับ
หมดยกที่4ครับ
ทีของพลัง
ไปไกลครับ61ครับพลังพล
หมดยกกับพลัง
เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายมีอะไรหรือเปล่าครับ
ยกสี่ยกเดียวครับ
ยก4นี่ความเก๋าของพลังพลช่วยได้นะครับเดินหมดหนักๆอัดจนรุ่นน้องอย่างพันคมเล็กนี่ยุบไปเลยครับ
การอ่อนแรง
ไม่มีปัญหาครับเกมขาดแล้วครับยกสุดท้าย พันคมเล็กก็เร่งไม่ขึ้นเลยครับส่วนพลังพลก็ไม่อยากจะทำครับ คุมเกมคุมสถานการณ์ได้หมด ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไฮไลท์มวยมันๆคู่ฮอตฮิตในอดีตแบบนี้มีให้ชมกันทุกวันครับทางช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ ก็จะได้ไม่พลาดชมคู่มวยมันๆแบบนี้ ก็รอเสียงระฆังดังครับบนเวที
นี้ไม่เดินต่อยหมัด
ชกกันเป็นคู่เอกเมื่อวันที่ 19 มกราคมปี 54 นะครับ วันนั้นนี่คู่ประกอบรายการสิริมงคล PK ครับ เอาชนะคะแนนเจริญทรัพย์เกียรติเฉลิมภพ แล้วก็มีฝน8ชูวัฒนะครับ ชนะคะแนนสิงห์ดำวอลุงนิรันดร์ ส่วนคู่นี้คู่เอกก็ เกมขาดแล้วครับสงบศึกนะครับ ก็ดูแล้วทำไม่มีเสียงเชียร์แล้วครับตอนนี้ทางด้านพันคมเล็ก3 ยกนี่มาดีๆครับยก4โดนบทหนักๆยุบเลยฮะ แบบนี้ก็ คุมเกมได้หมดแล้วครับทางด้านพลังพล จอมเก๋าจาก แดนทับหลังครับ นี่ครับไม่ใช่ ด่านที่รุ่นน้องจะผ่านไปได้ง่ายๆครับ ถ้าใครไม่เก่งจริงนี่ยุคนั้นนี่ผ่านพลังพลยากครับหมดยกสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาครับ เป็นทางด้านพลังพลนะครับที่เอาชนะคะแนนพันคมเล็กเกียรตินิวัฒน์ได้อย่างสนุกขาดลอยท้ายๆ
ลงมานะครับคู่เอก